อัปเดตล่าสุดวันที่ 18 สิงหาคม 2568 หย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้ เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ร่องมรสุมวันนี้จะปกคลุมประเทศไทยเป็นวันสุดท้ายและฝนตกหนักส่งท้าย ด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรก แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตฝนสะสมในวันที่ 18 สิงหาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวมาที่บริเวณอ่าวตังเกียคาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ทวีกำลังแรงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงด้านหน้าของพายุหรือด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำจะมีความชื้นพัดเข้ามาปกคลุมลมฝ่ายตะวันออกจะนำพาความชื้นมาสะสมและทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดอุดรธานีขอนแก่นกาฬสินธุ์สกลนครบึงกาฬนครพนมเตรียมรับมือตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะบริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบนยังมีแนวร่องมรสุมพาดผ่านส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ในอ่าวตังเกียวันนี้จะมีฝนตกหนักในช่วงเช้าและช่วงบ่ายจนถึงค่ำ2เวลาแนวโน้มปริมาณฝนตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคมเป็นต้นไปช่วงบ่ายจนถึงค่ำยังมีโอกาสเกิดฝนโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาสะสมส่วนบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีสัญญาณฝนได้เล็กน้อยคือภาคใต้ตอนบนตั้งแต่เพชรบุรีจนถึงนครศรีธรรมราชตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมเป็นต้นไปแนวโน้มปริมาณฝนช่วงบ่ายจนถึงค่ำระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 สิงหาคมนั้นจะมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนช่วงดึกจนถึงช่วงเช้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดไปปะทะด้านหน้าเทือกเขาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันออก 23 สิงหาคมเป็นต้นไปมีแนวโน้มว่าปริมาณฝนช่วงบ่ายจนถึงค่ำเริ่มเพิ่มขึ้นจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และร่องมรสุม ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้จะแผ่ขึ้นมาปกคลุมที่ภาคใต้ตอนล่างทำให้บางพื้นที่จะมีฝนลดลงจากความกดอากาศสูงความชื้นเริ่มลดน้อยลงหย่อมความกดอากาศต่ำจะปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้อีกรอบใหม่วันที่ 28 สิงหาคมจะทำให้บริเวณประเทศไทยมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และร่องมรสุมพาดผ่านอีกครั้งช่วงปลายเดือนสิงหาคมไปจนถึงต้นเดือนกันยายนเป็นช่วงที่มีฝนตกชุกมากที่สุดค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาควันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นจากร่องมรสุมเริ่มมีกำลังอ่อนลงและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนไปจนถึงปานกลาง ภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำพูนอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-24 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียสทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 30-32 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดลพบุรีสระบุรีและกาญจนบุรีอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุดช่วงกลางวัน 32-34 องศาเซลเซียสทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ30% ของพื้นที่ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ยะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 31-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียสตั้งแต่พังงาขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรตั้งแต่ภูเก็ตลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้เริ่มมีปริมาณฝนลดลงเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้แผ่ขึ้นมาปกคลุมในวันพรุ่งนี้วันที่ 19 ไปจนถึงประมาณวันที่ 22 สิงหาคม คาดว่าปริมาณฝนจะลดลง แต่ยังมีโอกาสเกิดฝนได้บางแห่ง โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุม ภาคเหนือฝั่งตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงค่ำคืน โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและฝั่งตะวันออก ภาคกลางภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมอาจมีฝนเล็กน้อย ส่วนภาคใต้จะเริ่มมีสัญญาณของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กลับมาพัดปกคลุมอีกครั้ง โอกาสเกิดฝนระยะนี้จะมีฝนประมาณ 40-60% ของพื้นที่ค่ะ อัปเดตการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนในช่วงเช้า ตั้งแต่ 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งปกคลุมอยู่ที่อ่าวตังเกียจะนำพาความชื้นเข้ามาสะสมและปกคลุม ด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำคือสปป.ลาวภาคเหนือจนถึงภาคใต้อัตตปือ เซกอง จำปาสัก สาละวัน สวรรณเขตจะมีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนบริเวณประเทศไทยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งอยู่ด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยที่อำเภอแม่แจ่ม อำเภอฮอด อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน จะมีฝนเล็กน้อยที่บ้านทิ อำเภอเมืองลำพูน เวียงหนองล่อง บ้านโฮ่ง ทุ่งหัวช้าง อำเภอลี้ เป็นฝนบางเบา ส่วนพื้นที่สีแดงในจังหวัดอุตรดิตถ์จะมีฝนตกหนักตั้งแต่บ้านโคก ฟากท่า ท่าปลา น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอชาติตระการ จังหวัดเพชรบูรณ์จะมีฝนที่ลมเก่า ลมสัก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนที่ตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงคือจังหวัดเลย เริ่มตั้งแต่ด่านซ้ายนาแห้วภูเรือท่าลี่เชียงคาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดหนองบัวลำพูจะมีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอเมือง ขอนแก่นจะมีฝนที่อำเภอชุมแพ สีชมพู ภูผาม่าน เวียงเก่า หนองนาคำ จังหวัดกาฬสินธุ์มีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ของชัย กำมะลาไสย จังหวัดร้อยเอ็ดมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอโพชัย โพนทอง จังหาร ทวัดบุรี หนองพอก เมยวดี จังหวัดยะโสธร มีฝนเกิดขึ้นที่ป่าติ้ว คำเขื่อนแก้ว มหาชนะชัย ตอนล่างของยะโสธร ส่วนจังหวัดมุกดาหารจะมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมที่ว่านใหญ่ ดงหลวง คำชะอี อำเภอเมือง ดอนตาล นิคมคำสร้อย นครพนม มีฝนได้เล็กน้อยที่เรนูนคร ปลาปาก วังยาง ธาตุพนม อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดบึงกาฬ มีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมตอนบนของบึงกาฬคือปากคาด อำเภอเมือง โซ่พิสัย พรเจริญ บุงคล้า จังหวัดหนองคาย รัตนวาปี โพนพิสัย เฝ้าไร่ จังหวัดบึงกาฬจะมีฝนเข้าปกคลุมตอนบนของบึงกาฬได้แก่อำเภอเมืองปากคาด โซ่พิสัย พรเจริญ ศรีวิไล บุงคล้า ส่วนจังหวัดหนองคายมีฝนเล็กน้อยที่รัตนวาปี เฝ้าไร่ โพนพิสัยค่ะ จังหวัดบึงกาฬมีฝนเล็กน้อยปกคลุมตั้งแต่อำเภอเมืองบึงกาฬ ปากคาด โซ่พิสัย ศรีวิไล พรเจริญ บุงคล้า และเซกา ส่วนจังหวัดหนองคายมีฝนเล็กน้อย รัตนวาปี เฝ้าไร่ และโพนพิสัย จังหวัดอุดรธานี ตอนบนของอุดรธานีมีเมฆปกคลุมฝนเล็กน้อย สร้างคอมบ้านดุง อำเภอเพ็ญ พิบูลรักษ์ และทุ่งฝนค่ะ ตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆฝนเข้ามาปกคลุมเล็กน้อยในอำเภอลืออำนาจ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานีตอนบนจะมีฝนปกคลุมเล็กน้อยที่เขมราช นาตาล กุดข้าวปุ้น โพไซ ศรีเมืองใหม่ ม่วง 30 จังหวัดศรีสะเกษมีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นตอนบน อำเภอเมืองศรีสะเกษ อุทุมพรพิสัย เมืองจันทร์ โพศรีสุวรรณ บึงบูร ยางชุมน้อย กันทรารม ราศีสไลและบึงบูร อุบลราชธานีตอนล่างจะมีฝนได้เล็กน้อย ได้แก่อำเภอน้ำยืน น้ำขุ่น นาจรวยค่ะ ส่วนจังหวัดสุรินทร์มีเมฆฝนเข้าปกคลุมที่ศรีขอรภูมิ สนม ขวาวสินริน อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์มีฝนเล็กน้อยที่อำเภอกระสัง ห้วยราช พลับพลาชัย และตอนล่างคืออำเภอบ้านกรวด ประโคนชัยค่ะ จังหวัดนครราชสีมา ปากช่อง วังน้ำเขียว จะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ มีเมฆครึ้มส่วนจังหวัดชัยภูมิ ฝนเล็กน้อยที่คอนสาร ภาคกลาง กลุ่มเมฆฝนที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าจะมีฝนเกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยา ชัยนาท อุทัยธานี ที่อำเภอลานสักบ้านไร่ ส่วนชัยนาท ฮือหันคา และเนินขาม จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอห้วยกระเจ้า หนองปลือ บ่อพลอย ทองผาภูมิ ศรีสวัสดิ์ มีฝนเล็กน้อย ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งเป็นฝนปล่อย ตอนล่างของภาคกลางได้แก่ ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร ราชบุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม นครปฐมคือกำแพงแสนและบางเลน ภาคตะวันออก เมฆฝนปกคลุมในช่วงเช้าอยู่ที่นครนายก ปราจีนบุรี และใกล้กับแนวชายฝั่งได้แก่ระยอง จันทบุรี และตราด จะมีเมฆฝนเข้าปกคลุมเล็กน้อย ส่วนภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี อำเภอเขาย้อย บ้านแหลม อำเภอเมืองเพชรบุรี ช่วงเช้ามีฝนเล็กน้อยค่ะ ภาคใต้ตอนกลาง ได้แก่จังหวัดพังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง และพัทลุง มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเล็กน้อย เช่นที่พัทลุง อำเภอเมืองพัทลุง ควนขนุน จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง สิเกา ย่านตาขาว รัศดาห้วยยอด จังหวัดกระบี่ อำเภอเขาพนม อำเภอเมืองกระบี่ ปลายพญาและอ่าวลึก จังหวัดพังงา อำเภอเมืองพังงา ตะกั่วทุ่ง กระปง ทับปุด ปริมาณฝนช่วงเช้าประมาณ 0 นาฬิกาจนถึงประมาณ 5 นาฬิกามีกลุ่มฝนปกคลุม โดยฝนปล่อยเกิดขึ้นเล็กน้อยทั่วไทยค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกียทำให้ความชื้นถูกพัดพามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือ จึงมีฝนเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ 18 สิงหาคม ติดตามฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF ช่วงเช้า ด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นลมพัดทวนเข็มนาฬิกา จะนำพาความชื้นจากหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุม ด้านหน้าของพายุค่ะ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้จะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าได้แก่จังหวัดสกลนคร นครพนม บึงกาฬ อุดรธานี หนองคาย ขอนแก่น กาฬสินธุ์ตอนบน บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากจะอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกของอุดรธานี เริ่มตั้งแต่อำเภอเมือง หนองหาน พิบูลรักษ์ ทุ่งฝน ประจักษ์ศิลปาคม หนองแสง กุมภวาปี กู่แก้ว ชัยวาน ศรีธาตุ โนนสะอาด และวังสามหมอค่ะ ส่วนจังหวัดสกลนครตอนบน จะมีฝนเกิดขึ้นที่บ้านม่วง คำตากล้า อากาศอำนวย วานรนิวาส เจริญศิลป์ สว่างแดนดิน พังโคน จนถึงอำเภอพันนานิคม กุสุมานส่วนจังหวัดนครพนม มีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอเมืองนครพนม โพนสวรรค์ นาว่า ศรีสงคราม ท่าอุเทน นาทม และบ้านแพง จังหวัดบึงกาฬจะมีฝนตกหนักที่บุงคล้า ศรีวิไลพรเจริญ เซกา และบึงโขงหลงค่ะ ด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำในช่วงเช้า บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับอิทธิพลมากที่สุด ส่วนภาคเหนือช่วงเช้าจะมีฝนได้เพียงเล็กน้อย เช่นในจังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอท่าปลาฟากท่าน้ำปาด จังหวัดน่านได้แก่อำเภอนาน้อยนาหมื่น จังหวัดแพร่ อำเภอร้องกวาง อำเภอเมืองแพร่ อำเภอเด่นชัย อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดลำปาง อำเภอวังเหนือ อำเภอเมืองปาน อำเภองาว จังหวัดเชียงใหม่ ช่วงประมาณ 14 นาฬิกา และจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีฝนเกิดขึ้นกันเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอขุนยวม อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ ดอยสะเก็ด สะเมิง อำเภอเมือง แม่วาง อำเภอฮอด จอมทอง แม่แจ่ม อำเภอดอยเต่า อมก๋อย จังหวัดลำพูน อำเภอลี้ ช่วงประมาณ 15 นาฬิกาบริเวณภาคเหนือจะมีฝนเกิดขึ้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ แพร่ น่าน ส่วนเชียงราย พะเยา มีฝนน้อยค่ะ เข้าสู่เวลาประมาณ 16 นาฬิกา ในจังหวัดตากจะมีฝนเกิดขึ้นที่ท่าสองยาง แม่ระมาด แม่สอด พบพระ อุ้มผาง ด้านหน้าเทือกเขา จังหวัดสุโขทัย สวรรคโลก อำเภอเมือง ทุ่งเสลี่ยม ศรีสำโรง จังหวัดอุตรดิตถ์ ท่าปลา น้ำปาด อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อำเภอทองแสนขัน จังหวัดพิจิตร อำเภอตะพานหิน บางมูลนาก ดงเจริญ โพทะเล บึงนาราง จังหวัดกำแพงเพชร คลองขลุง ขานุวรลักษบุรี คลองลาน และปางศิลาทอง ประมาณ 15 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิกาฝนจะตกหนักด้านหน้าเทือกเขา ส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์จะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอหนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี และศรีเทพ ช่วงประมาณ 15 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาค่ะ ช่วงเช้าของวันที่ 19 ฝนน้อยค่ะ ส่วนช่วงบ่ายของวันที่ 19 ภาคเหนือยังมีโอกาสเกิดฝน โดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขาเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนอกจากช่วงเช้าจะมีฝนตกหนักตอนบน เข้าสู่ช่วงบ่ายฝนจะตกหนักบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดชัยภูมิขอนแก่น อำเภอพลบ้านไผ่ แวงน้อยแวงใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาบัวใหญ่ประทาย อำเภอคงศรีดา จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมืองชัยภูมิ คอนสาร เกษตรสมบูรณ์ บ้านแท่น ภูเขียว แก้งคล้อ จังหวัดชัยภูมิจะมีฝนช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างตั้งแต่นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีจะเป็นฝนบางเบา อาจมีลมกระโชกแรงบางแห่งเนื่องจากอากาศร้อนอบอ้าวก่อนมีฝนตกหนักค่ะ ภาคกลางช่วงเช้าปริมาณฝนยังไม่ปรากฏค่ะ เข้าสู่ช่วงประมาณ 16 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่นครสวรรค์อำเภอชุมแสงหนองบัว บรรพตพิสัยก้าวเลี้ยวอำเภอเมืองนครสวรรค์ฝนจะตกหนักบางแห่ง และอำเภอโกรกพระพยุหคีรีไผ่สาลีตากฟ้าตาคลีหนองบัว ชุมแสงก้าวเลี้ยวนครสวรรค์ช่วงเย็นจะมีฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะ จังหวัดอุทัยธานีชัยนาทจะมีฝนเล็กน้อย จังหวัดสิงห์บุรีตั้งแต่อำเภออินบุรี บางระจัน อำเภอเมือง พรหมบุรีจะมีฝนจนถึงท่าช้าง จังหวัดลพบุรีจะมีฝนตั้งแต่บ้านหมี่ ท่าวุ้ง อำเภอเมืองลพบุรี โคกสำโรง จังหวัดสุพรรณบุรี ด่านช้าง ศรีประจัน หนองหญ้าไซ เดิมบางนางบวชจะมีฝนตกหนัก จังหวัดอุทัยธานีฝนตกหนักจะอยู่ที่อำเภอบ้านไร่ ชัยนาทช่วงประมาณ 18 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่หันคา เนินขาม ส่วนภาคกลางตอนล่าง จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ คาดว่าช่วงค่ำจะมีฝนกันได้เล็กน้อย รวมทั้งจังหวัดสระบุรี ช่วงค่ำมีฝนเล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออก ช่วงเช้าด้านรับลมมรสุมจันทบุรี ตราด ระยอง จะมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อย เข้าสู่ช่วงบ่าย อำเภอวังจันทร์ เขาชะเมา อำเภอแกลง จังหวัดระยอง จะมีฝนตกหนัก จันทบุรี อำเภอนายายอาม แก่งหางแมวจะมีฝนตกหนักจนถึงโป่งน้ำร้อน จังหวัดตราด อำเภอบ่อไร่ จะมีฝนตกหนักในวันนี้ค่ะ เข้าสู่ช่วงเย็นประมาณ 17 นาฬิกานครนายก ปราจีนบุรี สระแก้วจะมีฝนด้านหน้าเทือกเขาอาจมีฝนตกหนักจนถึงประมาณ 21 นาฬิกา ช่วง 22 นาฬิกา เตรียมรับมือจังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอเมือง อำเภอบางปะกง บางคล้า จังหวัดระยอง บ้านฉาง นิคมพัฒนา มาบตาพุธ อำเภอเมืองระยอง บ้านค่าย วังจันทร์ เขาชะเมา ปลวกแดง เตรียมรับมือฝนจะตกหนักตกแรงช่วงดึกค่ะ หลังจากนั้นช่วงเช้าประมาณ 3 นาฬิกาฝนจะตกที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดค่อนข้างหนักด้วยค่ะ บริเวณภาคใต้ช่วงเช้าปริมาณฝนน้อยจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาที่ 1012 ขั้วโลกใต้แผ่ขึ้นมาปกคลุมจนถึงจังหวัดสงขลาเข้าสู่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำความชื้นค่อนข้างน้อยจึงมีฝนได้เพียงบางเบาในจังหวัดสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสตอนล่างของภาคใต้ส่วนตอนบนจะมีฝนบางเบาคือเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ค่ะวันนี้ภาคใต้ฝนลดน้อยลง เข้าสู่วันที่ 19 สิงหาคมทั่วไทยจะมีฝนลดน้อยลงเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำทั้งสองฝั่งซึ่งเป็นแนวร่องมรสุมได้เคลื่อนขึ้นฝั่งทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกของไทยช่วงบ่ายจนถึงค่ำบางแห่งอาจมีฝนปรอยเกิดขึ้นเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังทำหน้าที่นำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 สิงหาคมเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ 23 สิงหาคมเป็นต้นไปจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวจากมหาสมุทรแปซิฟิกลงสู่ทะเลจีนใต้อีกครั้งร่องมรสุมจะกลับมาปกคลุมประเทศไทยและมีกำลังแรงขึ้นส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะกลับมาพัดแรงช่วงประมาณวันที่ 15 เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 1 กันยายนฝนยังคงตกฉ่ำทั่วไทยโดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมและร่องมรสุมพาดผ่านค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ